สวัสดีทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับผมเต้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา cast เกม Five Nights Freddy นะ ซึ่งเราจะมาเล่น Five Nights Freddy เวอร์ชันแปลกประหลาดดี ซึ่งผมเห็นมาร์กิพายเขาเล่น แล้วก็หลายคน โอเคมา เราจะเริ่มกด new เลย ผมยังไม่เคยเล่นเอาจริง กด new <coughs> เหมือนเดิม หางาน Five Nights Freddy ก็แปลกดี มาเริ่มกันเลย นี่เสียงบันนี่เหรอ สีเขียวอะคืนที่หนึ่ง โอ้ให้มันดำมืดเลยวะ มองไม่เห็นอะไรเลย อะไรวะ คำหยาบยาวมากเลย อืม เมื่อกี้มันพูดฟักรู้เลย น้องรู้เปล่าพี่ทำอะไร พี่ถ่ายคลิปอยู่ พี่ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปเล่นเกม Five Nights Freddy เวอร์ชันรีมเอ่อแฟนเอ่อแฟนเกม เนี่ย เสียงใครวะ เออ เสียงอะไร อู้หูเสียงอะไรอ่ะ ฮะ เนี่ยพี่เล่น Five Nights Freddy เห็นป่ะ
พี่ทำไมผมเพิ่งเล่น
เสียงกระตุก
เล่นเล่นแบบเล่น Roblox แล้วทำไมมันไอ้นั่นน่ะ หน้าจอมัน
ไม่รู้ดิ พี่บอกเลยว่าตอนนี้พี่ถ่ายอยู่ บันนี่อยู่ไหน ตีสามแล้วพลังงานเหลือสี่สิบแปดแล้ว
เดี๋ยวพี่
ใช่ ทำไมมันลดเร็วจังวะพลังงาน วันไฟไฟเนฟดี้เวอร์ชันอะไรวะเนี่ยพูดคำหยาบเยอะมากเลย
พี่
อ๋อ บันนี่มันเล่นคอมพิวเตอร์ มันก็เลยเปลืองพลังงาน อ๋อ ดูตรงนี้แล้วกัน ไอ้คุณจะกดทำไมบันนี่ ไป แปลกดี อ๋อ บันนี่มันจะกดคอมพิวเตอร์ พี่ต้องพยายามหักความไม่ให้มันเล่นคอม มันจะเปลืองแบตเตอรี่
อ๋อ
เป็นไง เกม Final Fantasy เวอร์ชันแฟนเกมมันแปลกดี มีการไล่ด้วยอย่างเงี้ย
พี่ผม
อะไร ฮะ อะไรวะ damage ห้าคนดูรำคาญแล้วขออภัยด้วย เสียงตึงๆก็น้องเขาเข้า Discord น้องเข้าใจไหม
ใจ
พี่จงบอกคนดู ก็ใช่ไง แล้ว โอ๊ย
ช่องชื่ออะไรนะ
ก็เตะไง อย่าลืม อ๋อ โดนลบไปแล้วไง ก็ไม่มีแล้วไง ไร้ตัวตน
แล้วพี่พี่จะตีมที่ไหนเนี่ย
ไม่มีแล้ว ไม่ขี้เกียจแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย แบตเตอรี่ทำไมน้อยวะ วันนี้ก็ไม่ได้เล่นคอมนะ เฮ้ย มันเล่นคอมอีกแล้วไอ้บ้าเนี่ย
เดี๋ยวผมลดเสียงเลยนะ
อ่า เสียงอะไร
เสียงพี่ไม่เสียงโทรศัพท์ ที่ผมเปิด ฆาตกรเงียบสงัด น่าเลยไหมพี่
ใครหัวเราะอะ บันนี่มึงมายัง เย่
ระวังนะ
หกโมง หกโมงเช้า แล้วอยู่ยัง
ทำไมพี่ต้องกลัว ผมเคยดูหนังมานะแบบโหเป็นคนคนเข้มๆอ่ะ
อืม
เป็นคนเข้มๆไล่ฆ่าทีละตัว
ก็นี่ Five Nights Freddy เกมนี้คำหยาบเยอะจังวะ Five Nights Freddy เวอร์ชันพูดคำหยาบเยอะมาก <coughs> คืนที่สอง
หอมปะ
เอานี่แล้วกัน อะไรวะ ไม่รู้ Half-Life ทรี
ไม่ใช่โทรศัพท์รุ่นอะไร
iPhone
ผม เออ เออ
ไม่รู้
ไม่ใช่ ผมอะไรวะรุ่นอะไรวะจำไม่ได้
ไม่รู้ เฮ้ย มาแล้วเหรอ โอ๊ย ตกใจ โอ้ย มึงมาใหม่ เฮ้ย อย่าเล่นคอม เป็นไง
ระวังนะน่ากลัว
เมื่อกี้น้องได้ยินป่ะ ดังไหม เกมนี้แปลก
มันโคตรกูเลย
เป็นไงน้อง เกมนี้แปลกไหม Five Nights Freddy เวอร์ชันโคตรพูดเยอะเลย
แปะ
ใครมันกดคีย์บอร์ดอีกแล้ววะ ไปไกล โอ้ย มึงกดคีย์บอร์ดซะเปลืองแบตเตอรี่เหลือเกินบันนี่เนี่ย fuck yeah อะไร ตีสามยัง ตีสองยังเลยไอ้บ้าไอ้ มาดิ จะมาก็มึง อุ้ยตกใจ ตกใจตุ๊กตา ไม่อะ พี่ได้เสียงเดิน
นี่ลงคลิปเลย
เดี๋ยวดิ พี่เล่นอยู่เนี่ย ก็ถ่ายไป เฮ้ย มาดิ จะมาก็มา
ระวังนะผมไปก่อนแล้ว
อ่ะ เฮ้ย จะมาป่ะเนี่ย
มาทำเป็น
ฟังแย่ ตกใจหมดไอ้บ้า ตีสามแล้ว มันเงียบมากเลย เฮ้ย จะมาก็มา ไม่ใช่มาแต่เสียง มันกดคีย์บอร์ดอีกแล้ว ไอ้บันเนี่ย บันนี่เนี่ยขยันกดคีย์บอร์ดเหลือเกิน ไม่ต้อง ไม่ต้องมา fuck yeah เลย จะมาก็มา ไม่ใช่กดแต่คีย์บอร์ด ไม่อะ ตีสี่แล้ว ใกล้เช้าละ โอ้ย โอ้ย มันด่าพี่ด้วย กี้น้องได้ยินป่ะ
แต่ว่า
<coughs> ซาบาบิทอะ ไอ้ทุเรศเลย เกมนี้มันขยับเยอะมาก Final Fantasy Version คำหยาบเยอะมากเลยใช่ป่ะ เอ้ย มาดิ เฮ้ย โคตรตุ๊กตามาเยอะ โอเค ไม่มีใครกดคอมก็ดีไป ถ้ามันมีกดคอม มันจะมีเสียง เสียงกดคีย์บอร์ด ตอนแรกก็ไม่เข้าใจ ตีห้าแล้ว เมื่อไรจะหกโมง มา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  เฮ้ย มันกดคอมอีกแล้วเหรอ เป็นไงน้อง เกมนี้เสียงดังมากเลยใช่ปะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้ได้ยินป่ะ เมื่อกี้พี่ไล่มันออกจากคอมใช่ไหม เสียงดังมากเลย บันนี่เวอร์ชันใส่แว่น เออ เสียงดังมาก เฮ้ย หกโมงดิ ตีห้าแล้วเนี่ย คืนที่สองเนี่ย หกโมง เสียงใครวะ เสียงบันนี่หัวเราะ ว่าแบบเหลือสี่สิบ ยังเหลือเฟือ เย่ หกโมง เกมนี้ก็ง่ายดีนะ แต่ว่ามัน มัน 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 มัน